เปิดดวงปีนักษัตรประจำเดือนกันยายน 2568 สำหรับดวงชะตาที่เกิดในสองนักษัตร คือคนที่เกิดปีจอและปีกุน สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในคำทำนายดวงปีเกิดหรือว่าปีนักษัตรที่เราคุ้นเคยกันดีครับ เป็นการดูดวงอย่างง่ายที่ใครก็เช็คดวงกันได้ทุกเดือนครับ เพราะเราทุกคนรู้ปีเกิดของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งจะดูง่ายกว่าราศี โดยเฉพาะคนที่ไม่รู้วันเกิดหรือว่าเดือนเกิดของตนเอง แต่รู้ว่าเกิดปีอะไร นักษัตรไหน ก็มาเช็คดวงกันได้ครับ ผมทำออกมาทั้งหมด 12 ปีนักษัตรด้วยกัน ตั้งแต่ปีชวดไปจนถึงปีกุน โดยแต่ละคลิปจะแบ่งเป็น 2 ปีเกิด รวมทั้งหมด 6 คลิปด้วยกันครับ เราไปดูคำทำนาย 2 ปีนักษัตรหรือว่าปีเกิดสำหรับคลิปนี้กันเลยครับ เปิดดวงปีจอ ทำนายระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 กันยายน 2568 ภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายน เป็นจุดที่ดวงจะกลับมารุ่งพุ่งขึ้นอีกครั้งครับ หลังจากที่ดวงเริ่ม drop ลงมาในช่วง 2-3 เดือนที่แล้ว หลายคนการเงินมีปัญหา การงานไม่ราบรื่น ชีวิตเจออุปสรรคไม่ได้ดังใจ และก็ยังมีบางดวงชะตาพลิกผัน เกิดการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายงาน ย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัย ตกงาน มีปัญหากับคนใกล้ตัว หนักเบาก็มากน้อยแตกต่างกันไปตามดวงชะตาครับ แต่ข่าวดีที่จะบอกต่อจากนี้ก็คือ ในเดือน 9 จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกเดือน ดวงชะตาที่ตกต่ำจะเริ่มกลับมารุ่งพุ่งขึ้นใหม่ ดวงการเงินปัง การงานรุ่ง มีชีวิตสดใสอีกครั้งครับ ซึ่งดวงใครที่ตกต่ำย่ำแย่ก็จะกลับมาดีขึ้น ส่วนดวงใครที่ดีอยู่แล้ว หรือทรงๆตัวไม่ดีไม่ร้าย ก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีก นับจากจุดนี้เป็นต้นไปครับ ตลอดจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียว หรือจะเรียกว่าดวงก่อนถึงโค้งสุดท้ายก่อนส่งท้ายปี 68 ดวงมันจะเริ่มปรับเปลี่ยนและไปดีแบบเด่นชัด ในปีเปลี่ยนศักราชใหม่ หรือว่าปีใหม่นั่นเองครับ เพราะต้องบอกว่าเวลาที่ดวงมันจะเปลี่ยนครั้งใหญ่ อย่างช่วงที่ใกล้จะเปลี่ยนปีพศหรือว่าปีใหม่ ดวงมันจะมีจุดพลิกผันเกิดขึ้นนำมาก่อน ตั้งแต่ 3-4 เดือนล่วงหน้าครับ มันไม่ได้จะเปลี่ยนปุ๊บปั๊บในเดือนธันวาคมเสมอไปนะครับ มันจะมีในส่วนน้อยมาก ที่จะเปลี่ยนเอาในเดือนสุดท้าย เพราะเวลาที่ดวงเปลี่ยนมันจะต้องใช้เวลาหน่อยครับ มันไม่ได้เห็นผลภายในวันนี้พรุ่งนี้ แต่จะค่อยๆเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อย และในเดือน 9 นี้ดวงชะตาของคุณก็จะเริ่มเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครับ เพื่อรับกับศักราชใหม่ เดือนนี้มันจะมีหลายสิ่งหลายอย่าง เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมพอสมควรครับ และดวงที่จะเปลี่ยนแปลงก่อนเพื่อนเลยก็คือ ดวงการเงินครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เพราะเรื่องเงินคือเรื่องใหญ่ในชีวิต และเรื่องอื่นๆก็จะเปลี่ยนตามมาต่อจากนี้ครับ เรื่องดวงการเงินต้องบอกเลยว่าจากจุดนี้ดวงเริ่มจะฉายแสงโดดเด่นเกิดการพลิกฟื้นมาอีกครั้ง นั่นก็แปลว่าการเงินจากนี้ไปจะเริ่มดีวันดีคืนครับ หวังได้เงินได้ทองก็จะได้ดั่งใจ หลังจากที่ผิดหวังมาหลายหนก็จะได้สมหวังดังใจแล้วนะครับ ซึ่งกระแสเงินจะไหลเข้ามาทางคุณมากขึ้น ทำอะไรก็เป็นได้เงินดีขึ้น กิจการงานที่ทำจากตกต่ำยากลำบากก็จะเริ่มกลับมาฟื้นตัวมั่นคงมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้น เงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ ล้วนมีให้เห็นกันอย่างแน่นอนครับ จากนี้จะได้หมุนเงินก้อนใหญ่บ่อยขึ้น ฐานะการเงิน รวมถึงฐานะกิจการสำหรับคนทำธุรกิจนะครับ ก็จะเริ่มมั่นคงฟื้นตัวกลับมาตั้งหลักตั้งตัวได้ในที่สุดครับ นับไปเลยครับจากเดือน 9 ถึงเดือน 12 ไปจนถึงต้นปีหน้าฐานะการเงินจะดีวันดีคืนเข้าขั้นมั่นคงร่ำรวย รวยกันข้ามปีไปเลยทีเดียวครับ ปัญหาหนี้สินต่างๆจะค่อยๆหมดไป มีทางออกทางแก้ไขที่ดี มีเงินก้อนใหญ่เข้ามา ไม่มาจากการกระทำของคุณเองก็จะมาจากความช่วยเหลือเกื้อกูลจากกัลยาณมิตรใกล้ตัว ดวงจะพ้นเคราะห์กันได้สักทีละครับ ส่วนดวงต่อมาที่จะดีขึ้นไม่แพ้กัน คือทางด้านโชคลาภทรัพย์สินสิ่งของ ที่จากจุดนี้ใครหวังด้านใดก็มีโอกาสได้สมหวังครับ อย่างเช่นว่าหวังอยากซื้อบ้านซื้อรถดวงมีโอกาสแล้วครับ หรือใครจะหวังด้านโชคใหญ่ รางวัลจากลาภลอยเสี่ยงโชค ด้านนี้ก็เด่นไม่แพ้กันนะครับ อย่างน้อยๆ 3-4 เดือนที่เหลือนี้ไม่ใครก็ใครก็จะได้ฟลุกได้โชคใหญ่กันสักครั้งสองครั้งมันมีโอกาสสูงทีเดียวนะครับ บางคนมีบุญเก่าดีติดตัวมาตั้งแต่เกิด มีโอกาสจะได้รับมรดกตกทอดได้สืบทอดกิจการรับโอนทรัพย์สินต่างๆ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นกับบางคนที่บุญเก่าดีเป็นทุนเดิมนะครับ คนเหล่านี้เกิดมามีบุญทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยก็ได้แล้วไม่ต้องเหนื่อยออกแรงเยอะเหมือนเราๆนะครับ อย่างหมอดูพูดจนปากเปียกปากแฉะเป็นชั่วโมงได้เงินแค่หลักร้อย แต่คนเหล่านี้พูดแค่คำสองคำพูดนิดพูดหน่อยได้เงิน 6-7 หลัก เรียกว่าบุญเก่าดีช่วยหนุนนำให้เกิดมาสบาย แต่เราก็ไม่ต้องไปอิจฉาเขานะครับเพราะเงินทองอยากได้ก็หาเอาสร้างเอา เงินมันมีอยู่ทุกที่ครับและก็มีไม่จำกัดด้วย ถ้าคุณมีแรงอยากได้สัก100 ล้านพันล้านคุณก็ทำได้ครับ แต่ถ้าคุณมักน้อยขออยู่แบบพอเพียงมีเงินเก็บก้อนหนึ่งก็อยู่อย่างสบายแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับความปรารถนาของแต่ละคนครับ ซึ่งความปรารถนามันไม่เท่ากัน มีคนเคยถามผมว่า ผมคิดว่าต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าร่ำรวย ผมก็ตอบไปว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน บางคนบอกมีเงินล้านก็รวยแล้ว บางคนบอกมีเงิน10ล้านถึงจะเรียกว่ารวย แต่ความคิดผมถ้าจะวัดเป็นตัวเงินกันจริงๆผมจะให้ระดับความรวยดังนี้ครับ ใครมีเงิน10ล้านผมถือว่าฐานะปานกลางยังไม่รวย มีเงิน100ล้านอันนี้เรียกว่ารวยครับ มีเงินพันล้านผมเรียกว่าเศรษฐี มีเงินหมื่นล้านผมเรียกว่ามหาเศรษฐี ผมให้ลำดับในความคิดส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าถามว่าตอนนี้ผมอยู่ในระดับไหน อย่าให้ตอบดีกว่านะครับอายเขา แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับอยู่ในระดับไหน และอยากอยู่ในระดับไหนบ้าง ก็ทำเอานะครับ ด้วยสองมือที่เรามีเท่ากัน คุณปรารถนาสิ่งใด คุณก็ทำได้อย่างแน่นอนครับ ถัดมาเรามาดูดวงการงานกันอีกสักหน่อยครับ เดือนนี้การงานยังไม่ค่อยมีอะไรดีเด่นเท่าไหร่นะครับ ออกจะมีปัญหาด้วยซ้ำเพราะดวงด้านนี้ยังไม่ค่อยเปลี่ยนมันต้องรออีกสักระยะถึงจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น อย่างน้อยก็เดือน 11-12 นั่นแหละครับ น่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนขึ้นว่าทิศทางจะดีหรือแย่ลง ส่วนเดือนนี้ก็ยังทรงๆตัวครับ เคยเป็นมายังไงก็เป็นไปอย่างนั้น แต่ก็ให้ระวังปัญหาเรื่องงานไว้หน่อยนะครับเดือนนี้มันจะมีปัญหาขึ้นมาเยอะหน่อย เหมือนมันจะทิ้งท้ายทิ้งทวนคุณอาจจะเจอเรื่องหนักๆหน่อย ก็ทำงานอย่างมีสติครับรอบคอบมีเหตุมีผล ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และที่สำคัญตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดครับอย่าให้มีอะไรผิดพลาด ก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นและไม่มีใครมาทำอะไรเราได้ครับ เดือนนี้ให้เน้นประคองตัว ทำสิ่งที่เคยทำแต่ก็ลงทุนเพิ่มได้ขยับขยายได้สำหรับคนทำธุรกิจนะครับ แต่ให้เน้นขยายเพิ่มแทน ส่วนสิ่งที่ทำอยู่เดิมก็ทำต่อไปครับ แต่ให้มองหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาเสริมหลายๆทางจะส่งผลดีในระยะยาวต่อจากนี้ครับ และขอฝากเตือนอีกสักเรื่องในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานคนคุ้นเคยกัน ระยะนี้ถ้าเป็นไปได้ควรอยู่ห่างๆกันไว้หน่อยจะเป็นการดีครับ เพราะว่ามีโอกาสจะเกิดเรื่องเดือดร้อนหากเจอกันบ่อยเกินไป ห่างๆกันไว้หน่อยจะเป็นการดีครับ ลดความขัดแย้งลดเรื่องเดือดร้อนที่จะมาถึงตัว เรื่องคนอื่นก็อย่าไปรับรู้มันมากครับยิ่งมากคนก็มากความ ระยะนี้งดเข้าสังคมหรือว่างดสังสรรค์เฮฮาก็ดีเหมือนกันครับ อย่างน้อยก็ช่วยประหยัดเงินไปได้เยอะ เพราะไอ้ค่าสังคมนี่มันไม่ธรรมดานะครับ มันมีค่าใช้จ่ายเยอะที่เราต้องจ่ายออกไป และก็ไม่ค่อยจะได้อะไรกลับมาสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นการลงทุนก็เรียกว่าทุนจมโอกาสเจ๊งรออยู่ตรงหน้า ช่วงนี้อยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวจะดีที่สุดครับแนะนำ เปิดดวงปีกุนทำนายระหว่างวันที่1ถึง30 กันยายน 2568 ภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายน ต้องบอกข่าวดีกันก่อนเลยครับว่าเดือนนี้ดวงการเงินเดินมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่มีทิศทางดีขึ้น เป็นดวงของการพลิกฟื้นจากจุดต่ำสุดกลับมารุ่งพุ่งขึ้นอีกครั้งครับ ระยะนี้ดวงการเงินมีพลังเข้มแข็ง โดดเด่นขึ้นมาจากแต่ก่อน นั่นก็หมายความว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงการเงินฟื้นตัวพ้นจุดต่ำสุดณจุดนี้เงินทองจะเริ่มไหลมาเทมามากขึ้นครับมาจากหลากหลายแหล่งที่มา จะมากจะน้อยก็จะเข้ามาไม่ติดขัดแต่ส่วนใหญ่ก็จะได้มากกว่าเดือนก่อนครับ เพราะดวงมาถึงจุดเปลี่ยนแปลงที่ดีเป็นระยะของการปรับเปลี่ยนฐานดวงใหม่ที่จะเริ่มจากเดือนนี้เป็นต้นไป ต่อเนื่องไปถึงสิ้นปี จากนั้นดวงก็จะเริ่มเปลี่ยนชัดเจนเพื่อไปรับกับศักราชใหม่หรือว่าปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนครับ เพราะดวงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งบางทีมันก็ใช้เวลาไม่นานครับ 1-2 เดือนก็เริ่มจะเปลี่ยนแล้ว แต่บางดวงก็อาจจะใช้เวลานานกว่านั้นคือ 3-4 เดือนก็แล้วแต่จังหวะครับ ซึ่งรอบนี้การเปลี่ยนแปลงจะเริ่มต้นเร็วหน่อยครับ คือตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปคือเดือน 9 ไปชัดเจนเอาอีกทีก็เดือน 12 สิ้นปีพอดีครับ ก็ประมาณ 3 เดือนจากนี้ เพราะว่าดวงเวลาที่มันจะเปลี่ยนมันไม่ได้เปลี่ยนปุบปับอย่างที่บอกนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องถึงเดือนธันวาแล้วดวงจะเปลี่ยนนะครับ มันจะเริ่มเปลี่ยนมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่จะไปชัดเจนเอาในเดือน 12 ครับ และดวงที่จะเปลี่ยนก่อนเพื่อนและเห็นได้ชัดเจนที่สุดในเดือนนี้คือดวงการเงินครับอย่างที่บอกไป นับจากจุดนี้การเงินก็จะเริ่มฟื้นตัว พ้นจุดต่ำสุดในชีวิต พ้นเคราะห์เปลี่ยนเป็นดีขึ้น ฐานะการเงินจะเริ่มมั่นคงขึ้น มีเงินมีทองเข้ามาเยอะมาจากหลากหลายทางด้วยกัน ซึ่งก็แล้วแต่ว่าจะมาจากทางไหนบ้างตามแต่ดวงของแต่ละคนครับ ซึ่งจะแตกต่างกันไม่เหมือนกันทุกคนครับ ผมก็บอกไม่ได้ชัดเจนว่าเงินมันจะเข้ามาจากทางไหนได้บ้าง แต่บอกในภาพกว้างๆว่ามันกำลังจะเข้ามาเยอะขึ้นครับ ก็เตรียมรับทรัพย์กันได้เลย รับรองว่ารอบนี้มาเยอะแน่นอนครับ ภาพรวมดวงการเงินเดือนนี้จึงเป็นไปในทางที่ดีจนถึงดีมากทีเดียวครับ จะหมุนเงินใช้จ่ายได้คล่องตัวดีมากมีเงินเหลือมาใช้หนี้ใช้สินใช้จ่ายเรื่องที่จำเป็นสิ่งที่อยากได้อยากทำ ก็จะได้สมปรารถนาครับ และเงินทองยังจะเข้ามาดีหากคุณมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดครับ ที่ไม่ได้อยู่กับที่นานๆเพราะว่าเดือนนี้จะมีเหตุการณ์ให้คุณจะต้องเคลื่อนที่ต้องออกเดินทางไปที่ไหนสักแห่งครับ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง แต่ไปแล้วก็ดีนะครับไปแล้วจะมีโชคตามมา เดินทางเคลื่อนที่บ่อยๆเงินทองมันก็จะหมุนเวียนเข้ามาไหลเข้ามาเยอะมากขึ้นครับ ถ้าใครช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลย ก็ลองหาเรื่องเดินทางไปที่ไหนสักแห่งครับ หรือจะไปหลายๆที่ก็ได้ก็ยังดีครับ การเคลื่อนที่บ่อยๆจะนำมาซึ่งโชคลาภเงินทอง ที่จะหมุนเวียนเข้ามาคล่องตัวดีมากขึ้นครับ ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับและจะพบกับเรื่องดีๆเกิดขึ้น เดือนนี้ดวงการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นครับ มีเงินมีทองเข้ามาเยอะทีเดียวหยิบจับอะไรก็เป็นได้เงินดีไปหมด ได้ค่าตอบแทนได้อะไรดีๆกลับมาอย่างคาดไม่ถึงครับ เพราะเนื่องมาจากดวงโชคลาภที่สัมพันธ์กันดีกับดวงการเงิน นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป คุณจะโชคดีเรื่องเงินครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งโชคเรื่องเงินรอบนี้ก็จะมาได้2ลักษณะครับ คือเกิดจากการกระทำของคุณเอง จากงานที่ทำจากธุรกิจการค้าจากการลงทุนลงแรงซึ่งเกิดจากการกระทำล้วนๆครับ ยิ่งทำมากก็ยิ่งได้มากยิ่งขยันก็ยิ่งรวยครับ และอีกด้านจะเป็นด้านโชคลาภที่ได้มาแบบไม่ต้องออกแรงมากหรือว่าลงทุนลงแรงนิดหน่อยก็ได้กลับคืนมาแบบดีเกินคาดครับ อย่างประเภทลาภลอยเสี่ยงโชคถูกรางวัล นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปมันจะมีให้เห็นบ่อยขึ้นครับ ทั้งโชคใหญ่ลาภก้อนใหญ่ ของขวัญของรางวัลต่างๆคุณมีสิทธิ์จะได้สูงทีเดียวครับ ก็นับว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับสำหรับคุณเพราะดวงการเงินกลับมาดีขึ้นแล้ว พ้นช่วงตกต่ำช่วงลำบากมาแล้วต่อไปเงินทองก็จะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ และดวงการเงินกับโชคลาภก็จะดีเด่นขึ้นเรื่อยๆนับจากจุดนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับ ใครที่มีปัญหาหนี้สินเงินทองไม่พอใช้ หรือว่ามีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย ชักหน้าไม่ถึงหลัง การเงินติดขัดหาเงินยากนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ปัญหาเรื่องเงินก็จะคลี่คลายลงจะมีทางออกทางแก้ไขที่ดีเข้ามา มีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลให้รอดพ้นจากความยากลำบากในครั้งนี้ไปได้ในที่สุดครับ ส่วนทางด้านดวงการงาน ระยะนี้ก็ตีได้2ความหมายครับ2เหตุการณ์ด้วยกัน ก็แล้วแต่ว่าดวงใครจะเจออย่างไหนมากกว่ากันครับ ซึ่งดวงการงานกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งครับนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี การงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ที่จะมีผลต่ออนาคตต่อจากนี้ครับ อย่างตีความหมายแรกคือดวงมีเกณฑ์จะต้องเคลื่อนที่จะต้องเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานโดยตรงครับ จะไม่ได้นั่งอยู่กับที่นานๆจะมีหน้าที่งานใหม่ๆเข้ามาให้คุณรับผิดชอบลักษณะก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ ออกไปพบปะผู้คน ติดต่อเจรจา เรื่องงานเรื่องธุรกิจการค้าหรือการลงทุนอย่างใดอย่างหนึ่งครับ ส่วนอีกความหมายตีความได้ว่าการเปลี่ยนแปลงรอบนี้คือการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนงานลาออกตกงานสมัครงานใหม่ ไปทำธุรกิจส่วนตัวไปรับงานอิสระเป็นฟรีแลนซ์หรือไปเป็นนายหน้าเป็นตัวแทน ทั้งหมดทั้งมวลก็คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณนับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ต่อเนื่องอีก 2-3 เดือนจากนี้ครับ ก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีครับ ส่วนเรื่องว่าจะเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลง เรื่องนี้อาจจะตอบไม่ได้ทุกคนนะครับ มันขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคน ว่าเปลี่ยนแล้วจะดีไหม เพราะต้องดูด้านอื่นๆประกอบด้วยนะครับ ถ้าจะดูให้รู้กันจริงๆ ก็ต้องดูแบบเจาะลึกวันเดือนปีเกิดครับ และถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้แบบลึกๆ ก็ทักมาเช็คดวงกันได้ครับ โดยการเพิ่มเพื่อนที่ขึ้นด้านล่างนี้ ค่าดูก็ไม่แพงนะครับ ลองทักมาสอบถามกันดูได้ครับ สรุปแล้วดวงการงานกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครับ ถ้าไม่ต้องเดินทางเยอะขึ้น ก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้าย เปลี่ยนงาน เปลี่ยนแผนก ย้ายที่ทำงาน รวมถึงยังมีโอกาสย้ายที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ ในบางกรณี ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นในระยะ 2-3 เดือน นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ระยะนี้ฝากเตือนในเรื่องสุขภาพไว้หน่อยนะครับ ใครที่มีโรคเกี่ยวกับความดัน โรคหัวใจ หลอดเลือด หรือว่าโรคเกี่ยวกับตา ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพให้ดี อย่าให้อาการกำเริบขึ้นบ่อยๆ ไม่ส่งผลดีครับ โดยเฉพาะคนที่อายุมากก็ยิ่งต้องระวัง เพราะช่วงนี้ร่างกายอาจจะอ่อนแอ ทำให้โรคเก่ากำเริบได้ ก็ควรหันมาดูแลตัวเองให้ดีครับ ทั้งการพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอ ออกกำลังกายเป็นประจำ ออกแบบเบาๆนะครับ ไม่ต้องหนัก เพราะคนที่เป็นโรคเหล่านี้ อย่าให้หัวใจมันเต้นเร็วเกินไป หรือทำงานหนักเกินไป จะไม่ส่งผลดีต่อร่างกายครับ การออกกำลังกายก็ไม่ควรวิ่งไกลๆครับ แค่เดินยืดเส้นยืดสาย เดินวันละกิโลก็เหลือกินแล้วครับ ก็ฝากเตือนกันไว้สำหรับคนที่เป็นโรคเหล่านี้ครับ ต้องดูแลให้ดี เพราะอาการมันอาจจะกำเริบขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง 299 บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตา การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และเรื่องอื่นๆ ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ